เอาไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอ แต่เรามาผิดฝั่งแล้วเนี่ย ต้องไปฝั่งนู้นก่อน เรามาผิดฝั่งแล้วจำผิด เหมือนเหมือนกัน โอ้ไม่ได้เล่นนานอะไรขนาดนี้เนี่ยไปลูก เอาตินอยู่ไหนครับ นั่นไง เราต้องมาตีตัวนี้ เดินชมจันทร์ มามาทางนี้มาทางนี้มานี้มานี้มานี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วพระใหญ่โอ้โหเป็นไงเรา หมัดรัว อ้าวตายเลยพายุหมัด มาเธออีกคนหนึ่งครับวันนี้ ของเคอร์เลอร์กัน โอ้โหหมัดเดียวเกือบจอด เดี๋ยวเรารอเต็มสูบรอเต็มสูบดูสิเซตนี้จะตายไหม เจอ combo เข้าไปก็ ไม่น่ารอดนะดูแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับพวกผม BigGamer ตอนนี้เราอยู่ใน Bloxfruits นะครับผมเย้เฮ้ ตอนนี้ตินเอาตัวมาเล่นอยู่โลกที่สามแล้ว เดี๋ยวตามตินกันนะฮะว่าเอาตินอยู่ไหน ตินไหนลูก
อยู่ที่ใหม่
อยู่เมืองใหม่นะเจอเอาตินแล้วครับผม แต่เราไปไม่ได้นะเพราะว่า เราไม่มีผลประตูเดี๋ยวใส่ก่อน ใส่ประตูก่อนนะครับไม่งั้นไปไม่ได้นั้นไกลจัดนะเสียเวลานิดนึง confirm นะครับโอเค let's go แล้วก็ไปเมืองใหม่นะ ไหนไหนไหน คุณออสอยู่ไหนคุณออส คุณออสคุณออส เดี๋ยวติดแล้วติดมาทำอะไรตรงนี้
ยังเล่นไม่ได้เพราะ ปรับเอาใหม่
อ่าเจอตัวแล้วนี่ ตอนนี้สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ เปลี่ยนผลนิดนึง ตอนนี้เราใช้เป็นผล อะไรนะ ใช้มาลีเหรอ กับอ่า กับผลไม้ปีศาจนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนผล ผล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 อะไรดี ผลผลแสง ผลแสงไหม แสงดีกว่าเนาะ จำไม่ได้ใช้อะไรปกติ <coughs> เมื่อกลับเข้ามาเล่นนะ
ผลโมจิ ผลโมจิไอ้คือผลโมจิลูกรักเป็น
ผลโมจิลูกรักเต็นอ๋อใช้นั่นดีกว่าเก็บดีกว่าเนาะ ใช้ ผลพระนะครับแล้วก็ ใช้ดาบเอา เฮ้ยไม่ใช่ดาบดิใช้หมัดเอา ตีเข้าไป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  โอ้เก็บ quest ดีกว่านะครับ ติดรับ quest ยังลูก ติดรับ quest ยัง
อย่าเข้าหัวเลยหน่อย
ติดรับ quest ยัง มารับ quest กันตรงนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะ ต้อง quest สามแล้วสิ ใช่ แชมเปี้ยนนะฮะ สองห้าสองห้าอ่า ไปตรงนู้นเลยครับ นี่วะเนี่ยแชมเปี้ยนอะ นี่ warrior อะ โดนไปเด้ เรียบร้อยหนึ่งตัว อยู่ไหนนะ เจอละ กดอะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้วเนี่ยกดปุ่มอะไรอ่ะ กดปุ่มอะไรกด ซีเหรอ ลงไปซะอ้าว ไม่ใช่ มันเป็นอะไรนะ การโจมตีระยะไกล ยิงไปเลยอ้าว ติดพื้นอึ๊บ รอ cooldown ก่อนนะลืม อ๋อต้องเรียกสองร้อยยี่สิบห้าต้องส่งหรอก พูดผิด ต้องเก็บ warrior ไปอีก โอเค confirm เอ้าไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอ แต่ก็มาผิดฝั่งแล้วเนี่ย ต้องไปฝั่งนู้นก่อน เรามาผิดฝั่งแล้วจำผิด เหมือนเหมือนกัน โอ้ไม่ได้เล่นนานอะไรขนาดนี้เนี่ยไปลูก เอาตีนอยู่ไหนครับ นั่นไง เราต้องมาตีตัวนี้ เดินชมจันทร์
คนเคยได้ยินเพลงไหม เดินจะสลดล้มมันจะมองเธอไม่มองทาง
เอ่อ นี่ได้ปะสองสี่เจ็ดห้าโอเค โอเคนี่ไง quest อยู่นี่โหไม่เล่นนานมาก ทุกคนไม่เล่นนานจนจำไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องใช้ผลพาเนาะ กลายเป็นตัวบิ๊กบึ้มแล้วก็ใช้ดาบใช้ดาบฟันเลยปะลืมแล้วเนี่ย แล้วก็ แปลงร่างใช่ปะ แปลงร่างบิ๊กบึ้มอ่า แล้วก็ โอเคได้หมัดใหญ่มาแล้ว ทำบั๊กได้อยู่นะลืมนะลืมทุกอย่างครับ อย่าเข้าใกล้ผมอย่าเข้าใกล้ผมผมกลัวผมกลัวอย่าเข้าใกล้ผม อย่าเข้าใกล้ผมบอกแล้วอย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้อย่ามาอย่าอย่าเข้าใกล้ ปีเพิ่งนึกได้เนี่ย โอเคเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ มาน้องมาน้องมาดิมาดิเข้ามาดิ ซัดเข้าไป เป็นไงเราไม่ตายด้วย มามามา มาเธอ โดนไปดิโดนไปดิ ใช้เวลาอยู่นะครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรไม่เล่นนานมีโค้ดเยอะแน่นอนครับเดี๋ยวไปหาโค้ดมา
มานี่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 ยังรู้บักอยู่ครับ
มาคูณต่อกันดีกว่าครับ หมดยังขาดอีกสามตัว
จะรู้บักพ่อจะรู้บัก
บ้าอะไรอ่ะ
บักใหญ่
อ๋อทำได้เหมือนกันนี่หมัดใหญ่นี่หมัดบึ้มเลย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เรียบร้อย ยังไม่เกิดนะ ข้างบนเกิดยัง เดินชมจันทร์ เกิดแล้วตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้เวลจะขึ้นไหมเอ้ยเรียบร้อย ยากเย็นมาก ไหนอัพอะไรดี มาลีเหรอ เลือดเยอะแล้วอะ มาลีไป โอเค เออรับเฟสนะครับ โดนไปดีหนึ่งดอกเรียบร้อย อีกสักเวลหนึ่งนะ เธอกดผิด ขอโทษ กดผิด มา ลากมา มาทางนี้ทั้งสองคนมันทางนี้ มาเลยมาเลย มามาทางนี้มาทางนี้มานี้มานี้มานี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วพระใหญ่โอ้โหเป็นไงเรา หมัดรัว อ้าวตายเลยพายุหมัด มาเธออีกคนหนึ่งครับวันนี้ ของเคอร์เลอร์กัน โอ้โหหมัดเดียวเกือบจอด เดี๋ยวเรารอเต็มสูบรอเต็มสูบดูสิเซตนี้จะตายไหม คือ combo เข้าไปก็ ไม่น่ารอดนะดูแล้ว มามาเตรียมพร้อม reload หนึ่งดอก อะไรนะมัดรั่ว แล้วก็ พายุหมัด โอ้ยกระเด็นกระเด็นแล้วก็ Conqueror กัน ไม่ตาย เซตใหญ่เนี่ย เลือดเยอะมาก เก็บมาแล้ว อะไรนะห้าตัวละ เหลืออีกสามมาทางนี้มาทางนี้มานี้มานี้
เป็นตัวนะครับ โอเคครับ
โด่งเข้าไปรัวหมัดเข้าไปครับ หมัดปืนกลยางยืด ไม่ใช่ครับเราไม่ใช่ยางยืดนะเหลืออีกหนึ่งครับ มาน้องชุดใหญ่ครับชุดใหญ่หมัดปืนกล ทอร์นาโดพายุหมัด ยิงไม่โดน <coughs> ไปไหนละ เอา โอ้ทะลุไปนู่นเลยเหรอ <coughs> ไหนดูสิ ดียังต่อยโดนแล้วนะ เวฟอัพครับผมอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ โดนโดนดิ ออกตีเอง โถ
พี่พี่พี่
ไปขี่แล้วไปรับ quest แล้ว ไหนดูดิดูดิ
อย่างแรกเลยไปเล่นอีเวดีกว่า
นี่ครับผมเฮ้ยอัปเดตใหม่ปะเนี่ย ตัวหมาที่สองอ่ะ
ไม่ไม่
อ้าวตีนหายไปแล้วอยู่ท่ายังอยู่เดิม
ออกเกมไปเล่นอีเว
อ้าวโดนตีอีก โอเคผม สีพอคันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ